อ่าเสร็จหรือยัง อ่า นั่งลงเลยค่ะมานั่งลงข้างหน้านี้ค่ะ อ่ากุยกุยกุย อ่า โอเคนะคะกลุ่มของเราเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ อ่ากลุ่มของเราพี่พรามขอ introduce myself. My name is uh, Yasothara Siripan Prabhakar. I live in Ayutthaya Prasit Temple here. I'm old forty zero years old forty zero years old นะคะ uh, I'm from Mahachulalongkornrajavityalaya University Faculty Buddhist Study, Upper Degree Buddhist Study, Master Degree Buddhist Study, P H D Doctor Philosophy and P H D Education Study. Okay? Are you understanding? Yes, okay. Next, uh, but my group have a presentation, something like that. กลุ่มของเรานะคะที่เราได้แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษไปเรียบร้อยเพราะเราเข้าใจนะโอเคนะ โอเคนะ เผลอแสดงนิดนึงนะ เออโอเคไปด้วยกันได้นะคนเรามันต้องบ้าด้วยกันมันถึงไปด้วยกันได้นะลูกนะถ้าไม่บ้าไปด้วยกันไม่ได้นะ อ่ะโอเคนะคะกลุ่มของเราชื่อว่ากลุ่มการคบมิตรนะคะให้เราขีดเส้นกลางมาระหว่างกลางเลยอ่ะเวลาหนูฟังเสร็จแล้วปุ๊บหนูขีดเส้นกลางไปเลยนะคะให้เขียนว่ากลุ่มที่ สามทับหนึ่ง อ่าขีดกลางก่อนหนูต้องพับกระดาษก่อนให้เท่ากันก่อนสิลูกเวลาเราเป็นระดับ มัธยมจะต้องทำอะไรเป็น รูปแบบและกระบวนการมันมีรูปแบบกระบวนการของมันแต่พอเราหนูโตเป็นหนุ่มแล้วปุ๊บหนูสามารถที่จะ โฟกัสได้เลยว่าหนูจะเอาอะไรก่อนอะไรหลังแต่ว่า